อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้ทดสอบกล้องสองตัวพร้อมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าผมทำการทดสอบกล้องสองตัวนี้นะครับทดสอบ อ่าพร้อมๆกันเลยนะครับว่าตัวไหน แล้วแต่มุมมองใครชอบนะครับว่าตัวไหนจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้นี่ครับถ่าย เดี๋ยวก็เดี๋ยวหมุนปรับตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับอ่ามาดูกันนะครับว่า ตัวไหนแล้วแต่สายตาใครสายตามันว่าตัวไหนแจ่มตัวไหน สว่างนะครับชอบเครื่องไหนก็เอาเลือกเอาเครื่องนั้นนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับนี่โซนี่นะครับตัวนี้ตัวนี้โซนี่เดี๋ยวผมปรับเอาให้มัน ชัดๆให้มันพอดีขึ้นมาในระดับสายตาของเรานะครับ อันนี้นี่ในระดับ สายตาของเรานะครับอ่ะนี่ครับ กล้องวิดีโอสองตัวนะครับระหว่าง ค่ายโซนี่กับค่ายพานาโซนิกนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้นี่เป็นตัวพานาโซนิกนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นโซนี่นะครับโซนี่ Handycam นะครับ DCR SR สี่สิบห้า นะครับ ในส่วนของเจ้า Panasonic ตัวนี้นะครับก็เป็น Panasonic SDR-S เจ็ดสิบเอ็ด นะครับตัวนี้ ถ่ายสองตัวพร้อมๆกันให้ดูเลยนะครับแล้วแต่ว่า มุมมองสายตาของใครแต่ในสายตาของผมผมว่ามัน มันไม่หนีกันนะครับคุณผู้ชมครับ กล้องสองตัวนี้ ความสว่างความแจ่มไม่หนีกันนะครับเท่าที่ผม ได้ดูนะครับเท่าที่ผมได้ทดสอบดูนะครับคุณผู้ชมดูครับ นี่ครับ มาดูทางนี้นะครับ อันนี้โซนี่นะครับคุณผู้ชมครับกล้อง Sony Handycam นะครับเป็นกล้องวิดีโอเหมือนกันตัวโซนี่ตัวนี้จะมีฮาร์ดดิสก์ในตัวสามสิบกิกนะครับซูม Optical Zoom ได้ สี่สิบ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ซูม Optical Zoom ได้ เจ็ดสิบแปด เอ็กซ์ นะครับคุณผู้ชมครับ ตัว Panasonic เหมือนจะซูมได้เยอะกว่านะครับไหนลองลองซูมมาให้ดูก็ได้นะครับซูมมา อ่าเนี่ยครับซูมซูมมาให้ดูนะครับซูมมา เดี๋ยวลองซูมไอ้เจ้าโซนี่มาดู อ่านี่ครับ ซูมมาแล้วนะครับอันนี้ก็ซูมมานะครับซูมมาแล้ว นะครับให้ความนุ่มนวลนะครับของ Panasonic นะครับให้ความนุ่มนวล อ่าของ Sony ก็ให้โทนไปทางนุ่มนวลเช่นกันนะครับ ผมทดสอบกล้องวิดีโอสองตัวเลยครับวันนี้ ระหว่างเจ้าโซนี่ นะครับโซนี่กับ Panasonic นะครับคุณผู้ชมวันนี้ทดสอบ ให้ดูสองตัวพร้อมกันเลยครับวันนี้ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ Sisaket Channel ครับ วันนี้ทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ซูมได้เยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ละตัวเนี่ยซูมได้สุดๆเนี่ย เต็มที่เลยเวลาดูนกเนี่ยผมเอาไปดูนกบ่อยนะครับตัวนี้ พวกกล้องวิดีโอเหล่านี้เนี่ยผมเอาไปชอบถ่ายนกเอาไปดูนกนะครับเพราะมันซูมได้เยอะนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel ครับ ขายตัวละ สามพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับสิ่งที่ท่านได้รับก็จะมีตัวกล้องแล้วก็มี อะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่นะครับคุณผู้ชมครับมีแค่นั้นนะครับสาย ยู เอส บี มันเป็นสาย ยู เอส บี มาตรฐานทั่วๆไปให้ท่านไปหาซื้อได้เลยนะครับ ยู เอส บี แบบนี้ซื้อตามร้านคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปมีนะครับ นี่ครับ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้มีไหม ยู เอส บี มัน ยู เอส บี มันจะอยู่ข้างๆนะครับตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ยู เอส บี ของ Sony จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีขายตามร้านทั่วๆไปนะครับคุณผู้ชมครับ มีขาย ตามร้านทั่วๆไปนะครับไม่ต้องไปกังวลว่าจะหาซื้อไม่ได้นะครับมีมีขายแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะนี่แหละครับสองตัวครับโซนี่ โซนี่กับพานาโซนิกนะครับคุณผู้ชมครับโซนี่กับพานาโซนิคครับ แหม่แจ่มเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับโซนี่กับ กล้องโซนี่กับกล้องพานาโซนิกนะครับคุณผู้ชม สวยงามทั้งสองตัวนะครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับเสนอขายตัวละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ